ใช่ไหมครับพี่มดใช่ไหมครับพี่มดหรือเปล่า
สวัสดี อันไหนโอ้โหปลาช่อน
กรรมการของเรา
ปลาช่อนตัวเบ้อเลย
ก็ทีมงานของท่านมาแบบครับเลย
สวัสดีครับวันนี้พาพี่เฮงน้องโฟกัสแน่
ถือว่า เป็นคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับที่ท่านได้สละเวลาแล้วก็ให้เกียรติกับเวทีการประกวดของเรานะครับ
พาพี่เฮงกับน้องโฟกัสไป งานโอท็อปพยัคฆ์ครับผม
นี่คือผู้ที่ทำงาน
โอ้
ผมก็ทีมงาน
ให้กับชุมชน
มีอุลตร้าแมนด้วย
น้องผมได้ไปสอบถามแล้วต้องขอบคุณทีมงานไลฟ์สดนะครับทีมงานที่อยู่เบื้องหลังตรงนั้นไปสอบถามมาน้องมาจากบุรีรัมย์โอ้โห
ว้าววันนี้มี พอตเตอร์มาเล่นด้วยนะครับ พอตเตอร์ค้อน
มา จัดเพื่อ
หุ้ย
จัดเต็มให้งานโอท็อปพยัคฆภูมิพิสัยเรา
ค้อนเหรอ เดินไปเลย
ที่นะครับ
ครับในช่วงประกวดท่านจะได้ รับชมบรรยากาศที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็มีการไลฟ์สดไปด้วยนะครับท่านที่ไม่สามารถมาชม
มีการไลฟ์สดด้วย ไปดูซุ้มหมอพยัคฆ์มันจะมีเสือให้ถ่ายรูปไป
นะถือว่าเป็นกรรมการที่มากความสามารถคนนี้เรียนเก่งด้วยนะครับ
นี่มีเสือด้วย ว้าวมีรถด้วยขึ้นไปเล่นรถไหม
เราเก่งด้วยนะครับมากความสามารถ
ปีนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้ผมเองก็
เตอร์ขึ้นไปไหม
เป็นชุดต้นๆของงานโอท็อปเรา
ถ่ายรูปไปเลย ว้าว
ครับ
นะครับมาตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ปี
มีรถสีชมพูด้วยโอ
2544 นะ
้
ตอนแรกเขาบอกว่าปี 46 ไม่ใช่
ครับ
ถามทางพัฒนาการแล้ว
รอดแล้ว
ใช่พี่ปูบอกว่าเริ่มตั้งแต่ปี 44 โอ
บอกว่า เราเริ่ม โอ้โหปี
ไปเลย
้
44 เป็นครั้งแรกนะครับ
มาเลยได้เอาขึ้นไปเลย
ครบรอบ 20 ปีพอดี
ครบรอบ 20 ปีพอดีเลยเราว่างเว้นไป
ค่ะขึ้นไปเลย
2 ปีเพราะฉะนั้นปีนี้ปี
อ่ะพอตเตอร์ขยับไปให้โน่นครับขยับไปครับ
66ก็ครั้งนี้ก็คือครั้งที่
ใช่
นั่น
20 นะครับเพราะ
ครับ
เลย
ฉะนั้นผมเองก็ได้ร่วมในกิจกรรมก็มี
โอ้
ความสุขแล้วก็เป็นเกียรตินะครับ
เจอสามคนนี้ก็
แม้ว่าผมตอนนี้
ปวดหัวนะครับผม
ย้ายไปที่อยู่ที่ยางตลาดนะครับแต่ว่าภูมิลำเนายังเป็นชาวพยัคฆภูมิพิสัยเต็มตัว
ดู นำที่โดย พี่เฮง
นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสกลับมารับใช้ร่วมกับพี่น้องชาวพยัคฆภูมิพิสัยของเรานะครับครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ
จะมีพอตเตอร์มาด้วยนะครับวันนี้นะครับโอ้ไม่ขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ ออกประตูครับออกประตู
ครับเช่นเดียวกันกับผมเราเห็นมองเห็น
ไหม
พ่อพ่อแม่แม่นะครอบครัวชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่จัดเต็ม
พอยังพอยัง พอยังครับตัวเองพอยัง
ทำเพื่อท้องที่เขาเองทำเพื่อ
พอแล้วออกมาโฟกัสมา
โชว์สายเต็มที่ผมอยู่นี่ 12 ปีแล้วนะ
ดูเสือโฟกัสมา
โอ้12 ปีแล้ว
ใช่
เข้าไปข้างในได้ไหมนี่
โอ้โห
แล้วก็มาเห็นบรรยากาศพยัคฆภูมิน่าอยู่จัง
ว้าว
ครับ
ยิ่งมาเห็นงานโอท็อปจัดขึ้นมาแบบนี้โอ
มีเสือด้วยนี่เสือ เข้าถ้ำเสือไหม
้
สุดยอดเลย
ครับ
เข้าถ้ำไหม
อยากจะฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานพยัคฆภูมิพิสัยเลยครับ
ลองเข้าไปดูสิ ลองเข้าไปดู
ได้เลยได้เลยครับครับ
เตอร์เข้าไปเลยเตอร์เข้าไปเลย
ก็ช่วงนี้นะครับขออนุญาตเพื่อไม่เสียเวลานะครับเราจะขออนุญาตประกาศไว้ก่อนเมื่อถึงเวลาก็จะชิมแล้วชิมอีกสูสีกันมากนะครับ
เลย ว้า ว เข้าถ้ำเสือ ตัวที่อยู่ข้างหน้า ใช่
เมื่อกลางวันมีทุกเพศทุกวัยเลยนะครับที่มาร่วมโชว์ร่วมแสดง
เฮ้ยพัตเตอร์ชอบพัตเตอร์ชอบ
ส้มตำลีลา
ครับ
โอ้
มีหนูน้อยตีลังกาก็มีนะมีตีลังกาด้วยเมื่อวาน
พัตเตอร์ชอบไหมเตอร์ชอบไหม อ๋อเสือพี่เองดูดิ
โอ้โหมีทุกรูปแบบปีนี้
โอ้ ทุกรูปแบบเลยครับจัดเต็มเลย
นะครับมีทุกรูปแบบเลยนะครับ
เข้าไปข้างในเลย
ก็ขอ ประกาศผลนะครับ การประกวดส้มตำลีลา
เข้าไปข้างในเลย
ประจำปีพุทธศักราช
พัตเตอร์ไปจับเสือพัตเตอร์ไปจับเสือเร็ว
2566 ในงาน สินค้าชุมชน1 ตำบล1 ผลิตภัณฑ์หรือว่าโอท็อป
ว้าวโอ้เสือตัวใหญ่มากเลย
ของดีอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยในปีนี้นะครับผมจะประกาศตั้งแต่ลำดับที่3ไปนะครับ
เข้าไปดูที่พี่เอง
ลำดับที่3ก็คือ รองชนะเลิศอันดับที่2ให้เข้าใจว่านั่นคืออันดับที่3นะครับ
โฟกัสชอบไหม
control เราเตรียมตื่นเต้นจังหน่อยการประกาศไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงขึ้นรับท่านเตรียมตัวขึ้นรับจากท่านประธานของเรานะครับ
เสือ ไปถ่ายรูปกับ น้องพัตเตอร์
ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2การประกวดส้มตำลีลา
สามทหารเสือครับสามทหารเสือ นี่ พี่เองน้องโฟกัสแล้วก็
ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้แก่
น้องพัตเตอร์
นะโอ้คือแล้วคือแล้ว
ไปเลี้ยงหมูดีกว่าไป ไปซื้อก่อน เท่าไหร่ครับ
ขวดละ20ค่ะ 3 ขวด50ค่ะ
ขวดละ ไอเตอร์ครับเตอร์ครับเอาเลย โอ้ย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 เตอร์กลัวเตอร์กลัว อ่ะถือดิถือดิ โอ้พี่เองชอบเลยเนี่ย โอ้พี่เองชอบน้องโฟกัสชอบเอาเตอร์มาเตอร์มาเตอร์ โอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้กินเลย เตอร์กลัวไหมเตอร์ ไม่กลัว
โอ้มันดูดแรงมากเลยอ่ะ
โอ้กินดีมากเลย หิวไม่หิวลูกไม่หิว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดยังหมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมดพอเตอร์มาพอเตอร์มา นี่นี่เพียงนี่กัดดูกัดดู กัดดูยังไม่ได้กินเลย โอ้โห หิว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  โอ้โห เดี๋ยวให้พอเตอร์ก่อนดูพอเตอร์ก่อนเตอร์เตอร์ ไปด่านต่อไปเราจะไปตัก ทอฟฟี่นะครับ เอาสองตัว ใส่ไปให้สองลูก
เอาแท้มาเนี่ยเอาแท้เอา
พี่เองพี่เอง โฟกัสได้ไหมโฟกัส พี่เองพี่เองพี่ขยับมาดิพี่เอง พี่เอง
เชอะเชอะเชอะ
โฟกัสตักเลย
เอาเอวมาเอวมาเอวมาเอ๊ะ เชอะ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 ฟ้าตากล้อง จุ่มแท้เหรอ
พี่เองตักได้ยังพี่เอง
ว้าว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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วถอยเลย
พอดี
ได้แล้วได้แล้วถอยถอย
มาเอาบนไปแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้เอาไหมเอาไหม ได้ยัง ได้ยัง ไม่ได้เลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนกันเลยเฮ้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 ย เฮ้ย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 ไม่ได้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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หมดละหมดเวลาแล้วโอเค เก็บวางเลยครับผมเก็บขนมด้วยโอ้โหนี่ฝีมือพี่เรานับมันมีกี่เม็ด ขนมนับดู
ยังไม่ไหวเอาไหม
นับไม่ไหวเยอะเกินไป เก็บขนม
จากไหน ก็แพ้ว่าใจอย่างเธอ
โอเคนี่พอเตอร์ได้แล้วพอเตอร์ได้แล้วอันนี้ไหมอ่ะขึ้นมาเลย อ่ะขึ้นมาเลยอ่ะนั่งกับพอเตอร์ก่อนขึ้นมานั่งก่อน นั่งก่อนนั่งเฉยก่อน โอเคแป๊บนึงนะคะ ต่อไปเอาพี่เฮงพี่เฮง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ต้องนั่งเป็นเพื่อนหรือเปล่าโอ้ ครับมาเลยค่อยๆค่อยๆค่อยๆจับไปแน่นจับไปแน่น เอาจะล้มไหม อ่ะขึ้นไปขึ้นไปนี่ ครับ ของพี่เองมาริโอ
ใจเรา
โอ้มอเตอร์ กัดไปแล้วมอเตอร์หมุนแล้ว ว้าวนี่มาริโอแต่ไม่มีไฟไม่เป็นไรครับเฮ้ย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 ชนแล้วชนแล้วถอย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 โอ้โห โอ้โห ไปแล้วตามมันไปแล้วโฟกัสโฟกัสบ๊ายบาย
ไม่ได้
เอ้ยเฮ้ย กัดมานี่มานี่ เว้ยเว้ยมาแล้วมาแล้วเจ๊โฟกัสมาแล้ว
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย
มอเตอร์อยู่นู่นน่ะ
ยังอยากให้รักยังอยู
มอเตอร์ไปไหนไม่ได้แล้ว หมุนมาพี่เองหมุนมาพี่เอง
่ โกหกใจตน โอ้ยหลอกคนที่รู้
เมาแล้ว
ว่าชีวิตคู่ สองเรามันสุขล้น
อ้าวนั่งเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะโบ
โกหกใจตน
พอแล้วมันแรงเกิน
หลอกคนที่รู้
อะไรมัน
ว่าชีวิตคู่
หมุนซ้ายหมุนขวา
สองเรา
พี่เองพี่เอง
นั้นสุขล้น
ไม่หมุนซ้ายหมุนขวาพี่เอง คันนั้นไม่ไปแล้ว
ฟังเพลงกันสักหน่อยกัน
ระวังระวังลูกระวังลูก
ช่วงนี้ให้ยกน้ำสักก่อน
เปลี่ยนคัน คันนี้ก็ได้ลูกลงเลย โอ้ไปแล้ว
ที่พ่อบอกเมื่อที่ไออยากจากน้องไป
เฮ้ย
ถึงว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจ พัง
หมุนหมุนหมุนสองมือสองมือโฟกัสสองมือ
ลุกนั่งก็บ่มีแห้งยา
โฟกัสสองมือค่ะโฟกัสสองมือค่ะ
น้ำตา ย้อย
พอยัง
โอบกอดในใจ ห่า
พอยัง
งๆ
สองมือสองมือจับสองมือจับสองมือ
หวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง
พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรมา
เอา ไว้ ทุกทาง
นี่เป็นไงเป็นไงชอบไหม
เหลือไว้ แต่คำลา
ชอบไหม พี่ไปโน่นละ พี่ไปโน่นละพี่ขับคนเดียวเลย
ไอ้ขอเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮ
นี
อดกัน่หลาย
เรียบร้อยเป็นไง
ขอคืนเป็นเจ้าของใจ
ชอบไหม สนุกอยู่ไหม
คือเก่าได้
โอเค